ที่นี่คือไร่กำนันจุนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นแหล่งขายสินค้าของที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือปลาส้มกำนันจุนนะคะ ถ้ามาแล้วต้องลอง อันนี้ก็คือบริเวณป้ายนะคะ นี่น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของที่ไร่กำนันจุนก็จะมีรถไถ ที่เป็นเหมือนรถบุกเบิกของไร่นะคะ เขาก็ทำเป็นสัญลักษณ์ของไร่กำนันจุนไว้ให้ นักท่องเที่ยวได้ชมนะคะ บรรยากาศหน้าร้านกำนันจุนก็จะประมาณนี้นะคะ มีป้ายแล้วก็มีรถไถ คันเล็กๆหนึ่งคันที่เป็นแลนด์มาร์คของไร่กำนันจุนให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปกันนะคะ อันนี้ก็เป็นป้ายของ ที่ไร่กำนันจุนเขาก็จะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่เป็นสิบจุดเช็คอินที่ถ้าเรามาเพชรบูรณ์แล้วไม่ควรพลาดนะคะ ก็จะมีทุ่งไทเดนเยีย ไร่กำนันจุน ก็คือจุดห้ามพลาดผาซ่อนแก้ว แล้วก็ป่าคาสามัคคี พระใหญ่นะคะ ที่เป็นที่เคารพของคนจังหวัดเพชรบูรณ์ วัดธรรมยาน รวมถึงเป็นมรดกโลกล่าสุดก็คือ สีเทพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านไร่กำนันจุนนะคะ ก็จะเป็นของฝาก เป็นมะขามหวาน เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ พอออกจากในร้านก็ด้านนอกก็จะเป็นตลาดชาววังนะคะ ชาววังนี่น่าจะเป็น เป็นตำบลของที่ไร่กำนันจุนอยู่ก็คือตำบลวังชมพูนะคะ ก็จะมีของขาย นี่เป็นห้องน้ำที่ไร่กำนันจุนสะอาดมาก แล้วก็เป็นสไตล์แบบ สมัยใหม่โมเดิร์นเลยนะคะ ดูแบบ น่าเข้า อันนี้เป็นตลาดชาววังนะคะ ก็จะมีมะขาม มีของฝาก มีแมคคาเดเมีย นะคะ ก็มีประมาณนี้ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็น ฝรั่งไส้แดงนะคะ
ไส้แดงครับผม
ต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยครับ แต่ว่าผมรับประกันพันธุ์แท้ครับ เพราะว่าผมขายมาเป็นปีแล้วครับผม แต่ว่ามีราคาพิเศษนะวันเนี้ย
อ่า